ไหลจากซี่โครงวัวมาครับ ผืนด้านล่างทั้งผืนเนี่ยมันไล่มางี้ ตรงหน้าสุดมันคือ brisket ใช่ไหมหรือว่าเสือร้องไห้เรารู้กันดี ต่อมาคือ plate เนี่ยใต้ short rib เนี่ยแล้วก็ต่อมาที่กำลังพูดถึงก็คือ flank ครับ มันคือพุงมันตรงเนี้ยตรงพุงวัวมีของดีซ่อนอยู่ หลังๆมันนี่ก็เริ่มได้ยินบ่อยอย่างชื่อ bavette เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ราคาถูก แต่ว่ารสชาติไม่เลวครับ คือไม่ต้องไปหวังให้มันนุ่ม เพราะว่าโดยทั่วไปแล้ว เราไม่ได้คาดหวังความนุ่มจาก secondarycut อยู่แล้วครับ เราคาดหวังความเข้มข้น คาดหวังความเด้งสู้ คาดหวังให้มันอยู่ในเมนูตุ๋นอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมาจากวัวตัวที่ดีๆเนี่ย เอามาย่างตรงๆก็กินได้เหมือนกันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเมื่อยกรามครับ พูดง่ายๆคือ flank ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันที่ไปเจอมาของบางคนเหนียวจัดของบางคนย่างกินได้เลย ยิ่งให้เราแน่ใจว่าอย่าเพิ่งเอาประสบการณ์อันน้อยนิดของเราเนี่ยไปตัดสินเนื้อพื้นท้องทั้งหมดในตลาดว่าเคยกินแบบเหนียวแล้วมันต้องเหนียว หรือว่าเคยกินแบบนุ่มแล้วจะนุ่มเสมอไป กินง่ายกินยากมีหมด ไหนขอเสียงคนชอบส่วน flank นี่หน่อย